สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Deepal Galax นะครับ และเราอยู่กันที่งานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ 45 กับบูธ Deepal นะครับ และวันนี้นะครับ มีแขกมาด้วยนะฮะ ไม่ใช่แขกคนไทยเนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะมาดูคุณวูดดี้นะฮะเกิดมาคุยนะครับ เขาจะมาอยู่บนเวทีนี้เราเดินไปนู่นแล้วนะฮะ
เขากลับมา
วูดดี้เดินไปนู่นแต่เปียกจะเดินมานี่นะฮะนะครับ และบอกเลยบูธ Deepal คนเพียบเหมือนเดิมฮะ นี่เดี๋ยวดูนะฮะ เดี๋ยวจะ pan มาให้ดูนะครับว่า โอ้โห เป็นไง คนเพียบฮะบอกเลยนะครับนะฮะ เป็นหนึ่งบูธในงานตั้งแต่ Motor Expo นะครับ จนมาถึงมอเตอร์โชว์ครั้งนี้นะฮะ ที่เป็นบูธที่ได้รับการตอบรับอย่างดีมาก ๆ เลยนะครับ กับลูกค้านะครับ ไม่ว่าจะเป็น S07 และ LO7 นะครับ รวมถึงน้องง่วงของเรานะฮะลูมินนะครับ รอบนี้นะฮะบอกเลยว่า โอ้โห ลูกค้าให้ความสนใจเยอะจริง ๆ นะฮะ แล้วดู แพนขึ้นไปดูจะเห็นว่า โอ้โห คนเต็มบูธเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวช่วงประมาณอีกสักพักหนึ่งก็จะมีคุณวูดดี้นะฮะเขาก็จะมีเปิดขึ้นมาทำกิจกรรมบนเวทีนะครับ แต่ก่อนถึงช่วงโน้น เดี๋ยวเฮียจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆในบูธก่อนว่ามีอะไรยังไงบ้าง แต่ขอไปดูไฮไลท์ที่เป็นรถที่เฮียอยากได้ก่อนนะครับ ไปดูอวตารกัน นี่วิสีนี้สวย จะเทาก็ไม่เทาจะเขียวก็ยังไม่เขียวนะครับ แต่ต้องบอกเลยว่าเป็นสีที่ผสมผสานสวยจริงนะฮะ และนี่คืออวตาร 11 นะครับที่จะมาเปิดขายในบ้านเรานี่เองนะครับเฮ้ยสวยจริงอ่ะ
เพิ่งเห็นเหรอ
สวยจริง จริงเพิ่งเห็นสีนี้สวยมากนะครับ
สวย
ก็
พวงมาลัยขวาด้วยอ่ะ
ใช่ อันนี้รอบนี้มา ก็เดี๋ยวจะมาเปิดขายช่วงกลางปีบ้านเรานะครับ ดูวัสดุอุปกรณ์ภายในค่อนข้างพรีเมียมเลยนะครับ กับอวตาร 11 นะฮะ
ผมข้องใจคันหนึ่งมากเลย
คันไหนฮะ
ดูข้างหน้าเหมือน SUV แต่พอดูข้างหลังเหมือนกระบะเลย
ครับผม CD 701นี่มาดูด้านหลังนี่ พอดูด้านหลังกระบะชัดๆนะ
ใช่
แต่พอปิดทั้งหมดนะ ก็กลายเป็น SUV นะ เนี่ยดูเลย การจุของอะไรเนี่ยพรีเมียมมากอ่ะ เฮ้ย แต่ว่าพอดูทรงข้างหน้า ก็มีความเป็นกระบะอยู่นิดนึงนะฮะ กับ CD 701 นะครับผม โอ้โห ดูไฟยาวๆเลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูไล่เลย รุ่นที่เปิดตัวล่าสุดของ CHANGAN นะครับ คือ
น้องม่วง
น้องง่วง ลูมินนะครับ ซึ่งต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าลูมินมีทั้งหมด 2 รุ่นนะครับ AC Charge ราคา 479,000 บาท และ DC Charge 499,000 บาท ต้องบอกเลยว่า อัตราการชาร์จ 1 ครั้งวิ่งได้ 301 กิโลเมตร ต่อการชาร์จ 1 ครั้งตามมาตรฐาน NEDC และ top speed สูงสุดที่ 101 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมตะกี้เราไปดูกันแล้วนะครับที่ลูมินเนาะเดี๋ยวเราจะพาไปดูอีก 2 รุ่น ก่อนที่จะเข้าสู่ WOODY TALK นะครับไปเราไปดู L ก่อนไปจะพาไปดู
L มี XL ด้วยป่ะ
L07 และมีการเปิดราคาและเปิดรุ่นเพิ่มไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ L07 นะฮะ
สีขาวดิ ภายในขาวนี่ก็สวยนะ
เออว่ะ เฮ้ย ได้ ขออนุญาตดูภายในนิดนึงฮะ และนี่คือ L07 นะครับ เฮ้ย สวยจริง ภายในขาว คลิปสีส้ม นี่คือ L07 นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู S07 นะฮะ และนี่คือ S07 นะครับ ตัวที่เปิดมาล่าสุดคือตัว Long Range นะครับ ที่วิ่งได้ 560 โลนะครับ ราคา 1,499,000 บาทนะครับ แล้วก็จะมีตัว Standard คือตัวเดิมนะครับ 485 กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC นะครับ ต่อการชาร์จ1 1,399,000 บาท และจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งคือหน้าจอ Sunflower ของเขาครับ มันสามารถปรับหาคนนั่งได้และปรับหาคนขับได้ด้วยนะครับ บน S07 นะครับผม และประตูกระจกเป็นแบบ frameless นะฮะ ไม่มีขอบนะฮะไร้ขอบนะครับผม ใกล้แล้วครับที่
อีก2 นาที
อีก 2 นาทีนะครับ เขาน่าจะเตรียมงานของการจัดงานนะครับอ้าวมาแล้ว
เดี๋ยว ท้ายกันแล้ว นะครับ
มา เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศสดๆในงานกันครับว่าเป็นยังไงนะครับ
สวัสดีค่ะ ในนามของฉางอันออโต้เซลประเทศไทย ขอต้อนรับผู้เข้าชมงานทุกท่านเข้าสู่บูธฉางอัน